สวัสดีอีกรอบหนึ่งของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานี ตอนนี้กำลัง กำลังปรับปรุง ห้องธุรการ ย้ายห้องธุรการ เพราะว่าห้องเรียนตอนนี้ก็โอเคแล้ว เหลือปูกระเบื้องอย่างเดียวบัดนี้
เปิดได้
เหลือปูกระเบื้องอย่างเดียว
โอเค
อันนี้ฝีมือพ่อ
ไม่หรอกไม่มีคนทำ ปกติก็สั่งแต่คน เดี๋ยวนี้ต้องทำเองสักหน่อย พอไปได้ เลยมาก ให้เปิดเปิดไปมัดด้านนู้น อันนี้จะมัดด้านนี้ เอาเอา เลย เส้นบนนะ เส้นบนเอาเชือกผูกไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะนั่นให้เดี๋ยวจะวางไว้ให้ปล่อยปล่อยเหล็กก่อนปล่อยเหล็กก่อนคุณปล่อยเหล็กก็อ่าผู อ่าผู
นี่หน้าต่างที่อยู่กับเพื่อน
ใช่ ตัวไม่ได้เนี่ย แบบไม่ไม่ ด้านนี้หน่อย อ่ะ แล้วเอามาผูกเหมือนเดิมแหละมันกำลังจะคลายคลายได้ ผูกไว้ เปิดได้ ซึ่งมันมีแม่เหล็กอยู่ได้เลย สองรอบ นี่แหละ
อันนี้
อันนี้คือ คือแป๊บ เราจะหา ระดับน้ำเราไปวางไว้ ตกนี่อยู่นี่เจอละ คุณไข่ให้หน่อย ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย ปล่อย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  อ้าวครู นี่ไประดับนี้ก่อน นี่เอาไป ทำเป็นห้าดู
ก็เป็นทั้งนี้ทั้งในยังไง
เอ๊ะเป็นไงเนี่ยอะไร แรกนอกไม่ได้ ใช่ จับไว้ เวลาจะหาอะไรเราที่ตัวนี้เป็นหน้าต่าง
ผมอยากเพิ่มมันก็ใส่แบบนี้ มันผิดนะ
เออ
แล้วผมมันเป็นผู้หญิง มันเป็นผู้หญิง ไปโรงเรียนเก่าบ่ต้องหา
นิดนึง นะ ขยับไป นะเราลุก อ่า พอ เก้าเก้าสองแปด โอ้มันติด ตัวนี้
อ๋อสิสักเออ
ก็ให้มันอยู่ประมาณกลางตรงนี้ ประมาณนี้
เรื่อง
แล้วก็ข้างบน เอาแบบ
เดี๋ยวตกลง
ได้เดี๋ยวลายบอก
รอเลยอืม
มัด มัดแน่นเลยตายตัวเลยก็ได้ ถ้ามีลวดมันก็ ขายได้ผูกได้นะ นี่มีวัน ลวดมัน เราจอยนะเดี๋ยวลวดมาไปดูมือให้ หาลวดมา เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวฟุก อาจจะต้อง โฆษณา
แล้วก็ดีดี มันไม่เห็นว่า
ปรับได้เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาไว้ทีหลังตอนแบบอันดับแรกเนี่ยเรายึดยึดคานนี้ก่อน
อืม
ครับ เช็คตู้ ถ้ามันโดนตัวเนี้ยเขามันมาไง
โอ้สวย เออโอเคเลย ได้
มามาเนี่ย
แจ๋ว
ยังไม่จะพึ่งสรุป มันยังไม่แล้วเดี๋ยวมันจะเสียฟอร์ม
ใส่ได้ใส่ได้ กำลังเฮ็ดห้องธุรการตอนนี้
โฆษณามันจะเสีย ทำผู้เดียวอย่าไปคิดว่าไม่มีคนช่วย ดับนี้ไปนะ
เออ
คือว่า
มันก็ดีครับ แล้วเลยของก็ดีครับ
ว่าคุณปรับได้ปรับเลย ปรับปรับได้อยู่แล้วเนี่ยปรับได้อยู่แล้วจะยังไงก็ได้ เพียงแต่ว่าเนี่ยเราจะยึดคานตัวนี้
อืมอืม
อันดับแรกนี่คือตัวนั้นอ่ะถ้ามันได้แล้วปุ๊บเราจะปรับออกมาเท่าไหร่ก็ได้เข้าไปเท่าไหร่ก็ได้เข้าใจไหมเนี่ย ก็เป็นตัวฟอร์นุ นี่ อ่าคราวนี้เอามันลงก่อน ไปยกข้างล่างยกข้างล่างแล้วถอยมา อ่าได้
โอนก่อน พี่โอนก่อน อะไรนะ
นี่
แม่ผมไปเอานั่นให้แม่กันเด้อ
จ้าจ่ายตังค์ก่อนนะลูก
ครับผม
แทงไปก่อน มาลองก่อนก็ได้
เอาขึ้นไปเทิง
แอปไปแอปไปกันมาของจะดี
อืมเสมอง่ายโอเค เสมอ
หรือว่า เอาแบบนี้มันลงของ ต้องตีข้างบนให้ ไม่ได้ นะ
สดไปก่อน
หนึ่งดิ
บ่เสมอกันเลย เพราะว่าประตูสิเปิดอยู่ หรือว่าออกมาจากคุณ
แต่ว่านะ ออกเอาให้ให้มันเสมอสุดประตูตรงนี้ก็ได้
เออ
นะให้ตัวนี้มันจะได้โอ้ย
พ่อมาผมสีใจ
บ่เป็นหยังลูก
ไปแล้ว
เดี๋ยว
ถ้าจะขึ้นคานสองคานนี้ก็จะไปซื้อของ
ไปกินพักก่อนก็ได้
จะไปซื้อของลูก
นี่คิดดูสวยไหม
สวยครับสวย
โอ้โห
โอ้งามเลย
นี่ผม mark นี้ไว้ เพราะว่าจะซื้อปูนเดี๋ยวงานเราผสมปูน
ครับครับครับ ครับครับ
เห็นไหมช่องโหว่ข้างล่างเนี่ยถ้าผมอัดปูนเนี่ยปุ๊บแจ๋วเลย
ครับครับ เอาปูนอัดบ่ให้มันรั่ว
แมนดูแล้วมันก็จะได้รับแรง
เฮ็ด ครับ มันจะมีแรง
เอาไปให้เต็มที่เลยแล้วเราก็ขยับหรือเปล่า เอ้ากันทีต้น
อืม ตรงนี้
เราก็ให้มันเสมือนให้มุบๆเข้าไปหน่อยนึงนี่
อืม
นี่ ตูมันก็จะได้ไม่โดน เอาไป โอเค คิดเขาก่อนเลย
ครับ
เดี๋ยวผมเชื่อมตรงนี้ไว้
เดี๋ยวปูนมานะพ่อ
อ่าไปผสมปูนกัน
ครับ
ไปพักก่อนเลย เชื่อมเชื่อมเชื่อมไปก่อน
ปิดไปเลยเนาะ
ฮะ ใช่ใช่ไฟตัวนี้เราใช้ไฟในบ้านแต่ไฟตัวนี้เดี๋ยวพักพัก
มันก็มีของกินแหละยายหลักๆอ่ะ ไม่ฉันจะฉันอยากไประบายสีแหม ไประบายสี